นะครับซึ่งวิหารแห่งนี้เนี่ยคนจีนเราจะเชื่อว่าเวลาที่เรามาตรงนี้คุณสบายดีไหมคุณยังมีชีวิตอยู่ไหมเพราะอะไรหน้าหนาวเป็นฤดู
รายได้เข้าวัดหักภาษีได้ ท้าวเวสสุวรรณองค์เดียวกันนะครับท้าวเวสสุวรรณมีมี มีลาย ที่สร้างตั้งแต่สมัย
คือเราไม่ได้มองเรื่องเงิน เพราะคนจีนเชื่อว่าตื่นเช้าทุกวันได้เงินทุกวัน เพราะฉะนั้นคนจีนจะไม่มาขอว่าเฮ้ยขอให้ฉันรวยรางวัลที่หนึ่งไม่มี คนจีนจะขออะไรว่าขอให้ปีนี้เขาเป็นผู้ป่วยด้วยดีคือเราที่ได้เอง ไม่ได้ขอผล ที่ขอแค่ ตื่นเช้าขึ้นมาครับ ให้มีเงิน ให้สามารถทำงานได้ทุกวัน เพราะว่าคืออะไรครับน้ำทะเลเป็นที่เก็บ เอาปลั๊กในฉี่ครับปลั๊กไม่กัด ไม่เชื่อลองเอาดูครับปลั๊กมามันเป็นให้น้ำเรา ทีนี้เวลานอนถึงถือเพราะเวลาที่มาเราไม่มี
ทำบุญลง
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีไม่เป็นไรครับเพราะจริงๆเขาเชื่อว่า จิตใจดี เขาเชื่อว่าเรา แต่มีเวลาที่ เป็นตลาดของเจ้าสัว เจ้าสัวเนี่ยเป็น คืออยู่นิ่งนะครับท่านแต่งงาน ที่ดินเยอะ เงิน มีศาลเจ้าใน แต่ว่ามีเป็นร้อยศาลครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่น้อย มีที่พังงาก็มีนะครับ แล้วก็ ศาลเจ้าในในเยาวราชนี่ได้หลายหลายหลายเลยทีเดียวแต่ทีนี้เนี่ย เวลาที่เราเข้าศาลเจ้าครับจะมีเทพประธานอยู่ข้างหน้า ซ้ายและขวา ซ้าย เป็นนะ ขวา แล้วช่วง อันนี้เป็นศาล คือจริงๆคนแคะ คนแต้จิ๋วเท่านั้นที่เรียกคนแคะ เพราะมันเป็นภาษาแต้จิ๋วแต่จริงๆคนแคะเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าพนักงาน เพราะคุณเขาเรียกว่าคุณเคย
เราไม่เรียกว่า shop นี้นะครับแต่นี้เราเรียกว่า shop house shop house ก็คือเป็น shop มาจาก house เหมือนกัน house ไว้ชั้นสอง shop ชั้นล่างนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งมันจะเป็น ก็บอกว่าเริ่มจาก ว่าถิวแจ้หรือว่าชิวแจแล้วแต่เรียกนะครับก็คือลานตรงกลางเปิดโล่งเสร็จเรียบร้อยตัวอาคารบ้านเป็นแบบสองชั้นลักษณะแบบนี้ส่วนของเจ้าของเรือนนะครับจะอยู่ที่ธาตุทั้งหมดแสดงว่าเจ้าของจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายอาจจะทางน้ำก็ได้อาจจะเรื่องเกี่ยวกับน้ำแต่ส่วนใหญ่จะไม่นิยมธาตุไฟธาตุไฟจะศาลเจ้าธาตุไฟง่ายๆแหลมๆเป็นจั่วแหลมเลยอันนี้คือมันตัดเหลี่ยมแบบนี้ก็คือเป็นธาตุน้ำวันนี้ดูอันเดียวพอนะครับเพราะว่าห้าธาตุวันงานใหญ่ครับใช่ไหมครับแล้วเป็นผังตัวยูใช่ไหมนะครับเราจะเรียกว่าเป็นแบบแนว
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาดูต่อ
ลูกปักท่านคิดถึงภาพฝักอะมันจะเป็นแบบว่าทรงลักษณะแบบนี้ นะครับ เขาเรียกว่าการกระจายแรงของน้ำนะครับทำเป็นผังแบบนี้ และส่วนใหญ่ผังก็คือต้นไม้ นะครับมีคนเกิดมีคนอยู่อาศัยแล้วก็คนเสียชีวิต ใช่ใช่
อ่าใช่ครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตอย่างนี้เข้าไปข้างในไปหาของกินได้ไหมฮะ
ใช่ อ่าเข้าตรงนี้แล้วกันแล้วก็ผ่านเดินผ่านแล้วกันครับ
ขออนุญาตเดี๋ยวพาเดินผ่านแล้วกันเพราะว่าคือคือศาลเจ้าเป็นศาลเจ้าเล็กๆแต่
ท่านใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวยังมาไม่ครบ รอก่อน
แต่มีความสำคัญมากครับเพราะว่าคือหนึ่งเนี่ยใครดูภาพยนตร์จีนเนี่ยจะเห็นสังเกตประตูเมือง
ครับ
ตามประตูเมืองต่างๆเนี่ยทางด้านโดยปกติทางด้านไม่ซ้ายก็ขวาเนี่ยจะมีศาลเจ้าเล็กๆเรียกว่าศาลเจ้าหลักเมือง
เนี่ยนะครับเป็นศาลเล็กๆแค่นั้นเองแล้วก็เสียคนกงนะครับเสียคนกงก็คือผู้ที่ดูแลนะครับควบคุมชะตาวิญญาณผู้ที่เกิดแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตเป็นต้นนะครับก็จะเรียกว่าหลักเมืองนะครับหลักเมืองประมาณเหมือนกับ นะครับที่ทางเทพเจ้าที่ดูแล ขวา
ต้องบอกว่าในเยาวราชที่สามีหางเดียวนะครับที่เป็น แบบนี้ นะครับด้านหน้านี้คือโรงเลี้ยงนะครับ นะครับก็จะคล้ายๆกับที่ ส่วนของส่วนขวาก็จะเป็นลักษณะบ้านลักษณะเป็นศาลเจ้าแล้วก็ข้างหน้าศาลเจ้าก็จะมีโรง ที่ใช้สำหรับการแสดงนะครับ เชิญครับ
แล้ว
อ๋อโจซูกง เอ้ยชุดละร้อยถ้าปอใช่ไหม
ร้อย อ่าอ่าเราชุดละร้อยแล้วเหรอ
ถ้าถ้าถ้าโจซือกงเนี่ยชุดละร้อยก็คืออย่างนี้ครับในการบล็อก
ครับ
ถ้าถ้าโจซือกงเนี่ยหนึ่งร้อยก็จะมีถุงเจให้เราแล้วก็เขียน
ให้ทำนะครับทีนี้ตรงบริเวณนี้เนี่ยนะให้ท่านรู้จักบริเวณย่านสำคัญที่ยังคงเป็นตึกเก่าที่หารูปแบบแบบนี้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับตึกนี้จะเป็นผสมผสานระหว่างสองยุคก็คือช่วงรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกแล้วก็จะสิ้นสุดตึกเลยคือสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับเขาเรียกว่าอาคารสิบห้องคือตรงนี้นับตั้งแต่ซอยที่เรามารบกวนอย่าเดินกลับไปนับนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยนะทั้งหมดจะครบมีสิบห้องนะครับนะตึกที่ยังคงสวยที่สุดที่แบบดั้งเดิมก็คือผนังขนาดใหญ่มีความสูงเก็บของได้นะครับอาคารที่ยังคงแบบดั้งเดิมก็คือตรงนี้เลยนะครับก็คือที่ตั้งสี่เซนนะครับอันนี้เนี่ยนะก็ยังคงเป็นลักษณะลายไม้ฉลุถ้าเราสังเกตว่าจะมีลูกสงพระภิกษุของอนามิกายแสดงว่าเนี่ยเขาเรียกว่าตรอกเรียกว่า
ถึงตึกนี้
นะอันนำอันนำอันนำก็คือต่อของคนนะครับอันนำนะแล้วบึงเท้ากงเนี่ยนะจะนะอยู่เฉพาะต่างประเทศเท่านั้นนะมาเลเซียมีนะสมากามี
ไม่ต้องมาก
ครับ
เราเรียกตัวเหล่าเกียของพระเจ้าเจ้าพ่อเสือจริง
ครับ เอาว่าเสือ
ถ้าไปเมืองจีนไม่มีเจ้าพ่อเสือนะครับ เจ้าพ่อเสือจะเป็นอีก
แค่เฉพาะถิ่นเท่านั้นนะฮะ
อ่า
แล้วก็ข้างหน้านี่ตรงนี้คือตึกโรงเรียนเผยอิงนะครับในตรงนี้ ข้างหน้าข้างหน้าเราเข้าขวา แล้วเราเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปที่ไปถ่ายรูปกันก่อนนะที่หน้าศาลเจ้าคนเฒ่ากงครับถ่ายรูปก่อน หน้าศาลเลยครับ
ที่นะฮะตอกนะครับอันนี้จะเป็นผ้า
อ่าเหมือนกันเลย
นะเราจะเห็นชัด
อันนี้ทำใหม่หมดเลยใช่ไหมครับตัดเลย
ใช่ เพราะว่าคือถ้าถ้าน้ำมันจะเว้ามานิดนึง
ว้าว
เว้าโค้งนิดนึง
อันนี้คือธาตุ
นะครับ ลักษณะของหลังคาตามธาตุเพราะคนจีนเนี่ยเราจะเชื่อเรื่องของธาตุทั้งห้า
อันนี้ธาตุ
ธาตุน้ำครับ
เหมือนกันก็คือทรงแบบเดียวกันมันจะเป็นทรง
ทำทำการค้ากับ น้ำ
คือส่วนหนึ่งก็คือว่าเห็นใช่ไหมคะอย่างนี้มันทำให้คนที่ชำระลงเย็นด้วย
ตั้งไฟไม่ได้รู้แล้วแหลมๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันจะเป็นแหลมขึ้นไป
อู้เรารู้แล้ว
มันจะมีตรงเมื่อกี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าโหลเทงโกยก็คือเป็นตอกตอกเตา นะครับก็คือ
ประมาณเตา
อ่าก็คือจริงๆคนจีนไม่ได้ผมอาจจะสำเนียงจีนผิดนะเพราะว่าผมเป็นโป๊ฉายไปแล้ว นะครับโป๊ฉายก็คือเป็นเพศนะครับลูกผสมนะครับไม่รู้ผสมเป็นอะไรก็ไม่รู้ก็คือตรงเนี้ยก็คือคนจีนจะเรียกง่ายๆก็คือว่าตรงนี้เต็งหลังโกยนะครับก็คือเต็งหลังโกยก็คือเป็นตอกที่ทำโคมไฟ นะครับโลเทงโกยก็คือเป็นตอกที่ทำเตานะครับส่วนตอกกระทะก็คือจะอยู่ตรงบริเวณของวัดเกาะนะครับคือตรงไหนที่มีมีทำอะไรเขาก็จะเรียกอย่างนั้นนะครับจริงๆแล้วมันแปลกกระเพาะครับ เป็นเตาตรงไหนกระเพาะกระเพาะออกมาปุ๊บใคร
อ่า มีมีของมีอะไร
อ่าแสดงว่าคุณรวยของที่เราจะบอกก็อ่า ตอนได้พ่ออยู่บ้านนะครับจีกอฮงเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นคนสำคัญทางด้านนี้นะครับเกิดที่เมืองไทยไปโตที่เมืองจีนกลับมาตอนอายุสิบสามพออายุสิบสามปุ๊บหาเงินมาลดจนลำยากจนกระทั่งได้สรรพนามเป็น เจ้าภาษีหวยกอหอเพราะฉะนั้นใครที่ไปขอหวยก็ถือกอหวยที่ดีๆก็ได้เป็นเจ้ามือ
ใช่ครับ นะอยู่บ้านอยู่บ้านก็ถูกยึดด้วยอะไรด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านก็ถูกยึดเพราะว่าพอ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปถ่ายรูปหน้าตึกก่อนนะครับ
เดี๋ยว เป็นการที่ เอ่อปรากฏแบบนี้ถ้าให้สังเกตเมื่อกี้นะท่านอาจารย์บอกแล้วก็คือเท้าเนี่ยจะเห็นแล้วแล้วกันเอียงงูกระเต่าเอียงงูกระเต่าแต่คนละท่านั่นคือตัวเราเอียะคนเขานะฮะถ้าจะนั่งเนี่ยมันจะต้องยกนะฮะแต่ว่าเฉพาะเจ้าพ่อเสืออย่างเช่นที่วัดมหาจารามนะเจ้าพ่อเสือจะเป็นรูปเสือเลย นะจะเป็นรูปเสือเลยแล้วก็เดียว
ถ้าเราไป ถ้าเราไปเซี่ยเหมินนะครับ
เออลักษณะหน้าตา
นี่ ถ้าเจ้าพ่อเสือจะเป็นอย่างนี้ครับ
เออจะเป็นลักษณะแบบนี้รูปเสือ
นี่คือเจ้าพ่อเสืออันนี้มาจากเซี่ยเหมิน อันนี้คือเจ้าพ่อเสือ
เอาไหนลองสั่งลองรีบมาแล้วกัน
คือจะมีเฉพาะหัว คือ
เดี๋ยวขออนุญาตใช้ตรงนั้นก่อนใช้ด้านนี้ก่อน
ก็จะนั่น แล้วนั่นจะเรียกคือหมดนี่คือเจ้าพ่อเสือ นี่อันนี้คือเจ้าพ่อเสือ อันนี้คือมาจากเซี่ยเหมินนะครับ นะครับ ก็คือเดิมตรงนี้จะเป็นชั้นล่าง
ครับ
นะครับพอปั้นก็คือสร้างสูงสูงกว่าทั่วไปนะครับก็มีการตกแต่งมันสำปะหลังเข้าไป
มีแบบ เรียกว่ามังสวิรัติ
ครับสามารถทานได้ด้วยนะครับรสชาติดีนะครับก็ถือว่าเป็นจานอาหารที่ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วรสชาติก็อร่อยใช่ครับก็สามารถได้ซื้อได้นะครับ ครับใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวเราไป
รับมาพอดีนะคะคุณลูกค้าขอบคุณมากค่ะ อันนี้หมายถึง
ที่เขาได้รวบรวมธุรกิจเก่าและก็ใหม่นะคะ ให้มาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็หนังสือที่ท่านได้รับไปนะคะ ที่ร้านอาเซียทางกลุ่ม
ดีที่สุดครับ แล้วก็มีธุรกิจ การ ธุรกิจของเรา ทุกคนก็เลย ไว้ใจให้เราเป็น มาทำนะครับก็ ร่วมกันโปรโมทย่านความตั้งใจก็คือ เราอยาก
หรือว่าตรงนี้
อาหารไทยเป็นหลัก